เอาละครับ สองลำสองลำ ไปแล้วไปแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ครับเขาตัดภาพมาในเรือคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างปอพิชิตชัยจากวัดสมุหเขตารามฝีพายชนีในนามของวัดแสงตะวันจอทางฝั่งขวาในนามของแม่นางมัจฉาสวนศรีจากวัดวาลุการามปนมาสามสิบไม่พายสี่สิบไม่พายวันนั้นฟุกกระจุยกระจายกระจายกระจุยว่ากอดคอยังกอดคอหอมแก้มกันมาว่าพอหลักที่หนึ่งมาสถานการณ์ยังกอดคอแต่ว่ามองตามสายตามองทางฝ่ายซ้ายในนามของปอพิชิตชัยฝีพายพันแสงเจ้าหยางคอยเกลือปอไม่พายชิงนิ่งห่างขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่งช่วงคอน
เอาละครับยังเหมือนเดิมเฟื่อยหนึ่งหนุนเดิมแพ้เอาละครับปอพิชิตชัยนำอยู่หนึ่งยกคนโอ้โหเขาไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อครับไม่ย่อท้อสวนสีสวนสีเปนางมัจฉาสวนสีไม่ย่อท้อครับถือว่าพันแสงและพันละวันพันแสงพันละวันก็ต้องดูกันเวทางยาวๆไกลครับไม่ย่อท้อครับพันแสงไม่ย่อท้อแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่ครับครับว่าเบื่อในดาบของปอพิชิตชัยสังกัดวัดสมุหเขตารามอยู่ทางซ้ายเนี่ยพบกับแม่นางมัจฉาสวนศรีสวนศรีเลยวัดวาลูการามอยู่ทางซ้ายน้ำขวาดูเหมือนว่าตอนนี้ในนามของปอพิชิตชัยเริ่มจะเปิดไปพายเปิดไปพายฉีกนี้ห่างขึ้นมาประมาณสามช่วงโขนสามช่วงโขนและว่าตูมันว่าตอนนี้ในนามของแม่นางมัจฉาก็ไล่บีไล่จี้ไล่ตามขึ้นมา
เอาละครับในเที่ยวนี้ครับในเที่ยวนี้สายน้ำซ้ายในนามปอพิชิตชัยครับปอพิชิตชัยไปเร็วแล้วไปเร็วเพราะว่าทางสายน้ำขวาในนามแม่นางมัจฉาสวนศรีครับบอกว่าเที่ยวนี้ขอยอมให้แบบสบายๆขอยอมให้แบบสบายๆแล้วแล้วก็ไม่น่าจะไม่น่าจะต้องสู้ให้เหนื่อยครับและแล้วปอชิดชัยเขาก็ยังสู้ไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยครับนายหัวคลานออกโขนช้าๆและก็คว้าไปทั้งกดครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือปอพิชิตชัยจากวัดสมุหเขตารามครับ
The winner is ปอพิชิตชัย วัดสมุหเขตาราม on the left. Thank you.